โอ้เห็นดีดีว่ะ ขืนเสยว่ะ
ขึ้นเสยวะ
นี่จ้ะ กระตุกแม่กระตุก
เดี๋ยวจะไล่หางก่อนนะครับผม หางเป็นหางตัวนี้ครับผมหางผ่าสีเขียวครับผม เป็นหางของ สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุคนครับผม มื้อนี้บ่าวแซมกับจิพาพี่น้องมา ทดสอบว่าวสองห้องขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนตัวใหม่เอ่อมื้อนี้ก็สิมาทดสอบเบิ้งครับผม ก่อนอื่นก็ ไปเบิ้งสภาพว่าวครับผม เป็นสองห้องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนครับผม ใส่หางตัวนี้ครับผม ครับ หางยาวไปนู่นครับผม ก็จะวิ่งที่เดิมนะครับสถานที่เดิมสำหรับวิ่งนะครับว่าวสองห้องลำนี้ ไปดูกันนะครับว่าสองห้องลำนี้มันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เป็นใช้ ใช้เป็นด้ายนะครับ ด้ายเย็บนะครับนี่ เย็บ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 มาเลยนะครับ เป็นด้ายนะครับ ส่วนธนูก็ ธนูครับ เป็นตัวล็อกนะครับ เพื่อนธนู เป็นหัวไม้ไผ่นะครับไม่ใช่หัวหวายนะครับ ตัวนี้ใช้หัวไม้ไผ่นะครับ เปิ้นพลาสติกสีเขียวครับผม ยังไงก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์เลยนะครับผม นี่การผูกประกับครับ ทำเสร็จมาเมื่อกี้ครับกาวยังไม่แห้งเลยครับนี่ ติดมาเมื่อกี้ครับนี่สนูหัวไม้นะครับนี่ หัวไม้ไผ่ครับผมสนู เรามาดูมันจะมีเสียงเติร์ดเสียงแต๊ดหรือเปล่านะครับ นี่ครับว่าวก็ เย็บง่ายๆครับเป็นเย็บ เย็บง่ายๆครับผม เน้นประหยัดต้นทุนครับผมยังไม่มี ต้นทุนในการทำว่าวนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผมไปเดี๋ยวไป กันเลยครับ ผูกหางก่อนครับผมเชือกเป็นตัวนี้ครับเชือกตัวเดิมครับ วิ่งร้อยแปดสิบขาด เคยวิ่งเคยวิ่งว่าวสองห้องนะครับ ร้อยแปดสิบเซนขาดครับ วันนี้ก็จะลองวิ่งร้อยเจ็ดสิบน่าจะไม่ขาดนะครับ ไปดูกันว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ไปผูกหางเลยครับผม ลมตรงลมแรงจริงๆนะครับ นี่ขึ้น แบบสองหางนะครับ หางผ้าสองหางเลย อ่ะมัดแบบนี้เลยครับ เชือกก็ ใส่แบบนี้เลยครับ วิธีการวิ่งคนเดียวนะครับวิ่งคนเดียวก็จะพิงไว้แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะหมุนสนูแล้วก็เสียบไว้กับหญ้านะครับทับไว้กับพื้นกับอะไรนะครับ เกี่ยวมัดไว้รอบนึงแล้วก็ทบมวยไว้นะครับ ทบเพื่อดึงดึงเวลาดึงออกจะดึงออกง่ายๆครับนี่ครับ นี่ครับ ฮะลองดู สนูไว้ก่อนครับ ไปเพื่อนๆไป ทดสอบกันครับ ครับผมเพื่อนๆตอนนี้ก็ไล่มาไกลแล้วนะครับพอแล้วครับจะวิ่งตรงนี้ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ เดี๋ยวก็ลุ้นกันครับว่าวอยู่ตรงนู้นครับ ว่าวอยู่ตรงนู้นครับผม มองเกือบจะไม่เห็นแล้วครับว่าว นู่นครับว่าวครับอ่ะไปวิ่งกันเลยครับผม ว่าวอยู่นู่นครับผม อ่ะเราดูตอนขึ้นครับผมอันนี้ก็จะทดสอบแล้วครับผม สอบวิ่งเลยนะครับ ดูกันครับขึ้นหรือเปล่า อ่ะ หนึ่งสองเอ้ย
โอ้เห็นดีดีว่ะ ขืนเสยว่ะ นี่จ้ะ กระตุกแม่กระตุก
ครับผมเพื่อนๆตอนนี้ก็ ขึ้นแล้วนะครับผม แต่ว่าลมยังไม่แรงครับ เป็น สองห้องไอ้ไอ้ดำนะครับดำหางเขียวครับผม แต่ก็โอเคครับขึ้น นิ่งอยู่ครับผม ถ้าเจอลมมานิ่งครับตอนนี้มันล่อนหาลมครับ แต่ว่าตัดหางไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยว วิ่งลมดีๆมาวิ่งใหม่ครับน่าจะดีครับ ธนูก็โอเคครับลมเบาก็ดังดีครับผม นี่ครับ นี่ครับ เป็นสองห้องนะครับติดกระดาษ ติดไอ้ ถุงพลาสติกสีดำครับผม เป็นสองห้องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับตัวใหม่ของบ่าวสายเบงครับผม ยังไงก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ถ้าใครที่เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม นี่ครับตอนนี้ กำลังค่ำครับผม ลมน่าจะดีตอนคืนครับเดี๋ยว เอาค้างคืนนะครับผม แต่ไม่รู้จะลมถึงเช้าไหมครับลมเบามากเลย ไหนๆก็ขึ้นแล้วครับผม ปล่อยเชือกได้ เท่านี้ครับผม นี่ครับ ปล่อยเชือก เหมือนครับว่าวครับ สองห้องร้อยเจ็ดสิบครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับแบบนี้ นี่ครับ ปล่อยเชือกลมยังไม่แรงนะครับ เชือกยังไม่ตึงเท่าไหร่ ก็โอเคครับเทสครั้งแรกขึ้นเลยครับผม โอเคครับผมลมเบาก็อยู่ได้ครับผม เป็นว่าวปีกไม่แข็งเท่าไหร่ครับผม สามารถอยู่ลมเบาได้ครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆครับ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม ก็ขึ้น โอเคอยู่ครับผม แต่ยังไม่รู้ว่าลมแรงจะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ